สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ จ่าศิวะจะพามาชม แปลงเกษตรครับ แปลงเกษตร แปลงเกษตรของ ทหารไทยเรา ที่ปลูกไว้นี่แหละครับ ไว้เป็นการประกอบเลี้ยง ไว้ประกอบเลี้ยงทำอาหารกับคงกับข้าว นี่แหละครับ ที่ซูดานใต้เรา มันผักบางอย่างเราก็ต้องปลูกเองนะครับ เพื่อ เอ่อ การกินอยู่ของกำลังพล ที่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีผักอะไรบ้างนี่ครับ สวยๆเลยข้างหลังครับ ไปกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับจ่าศิวะครับ
<laughs> ถ่ายผัก นี่พอดีเลยเนี่ยถ่ายกำลังถ่ายผักอยู่ ได้ก็ถ่ายคนเก็บผักพอดีเลย
นี่ครับ
เออ
ผักก็มีหลายชนิดครับอยู่นี่ครับ
เออ
ว่าได้ผักอีตูตะไคร้ก็มีครับ
เอาไปทำอะไรกินเนี่ยน้อง
ว่าชีแกงไก่ใส่ฝักพี่แซ่บๆด้วยไปจวนกันนะครับเชฟแบงค์
อืมแซ่บๆแกงไก่ใส่บักฟักบายเชฟแบงนะครับเนี่ย
บายเชฟแบงค์ครับผม
ทำกินเป็นไหมล่ะ
โอ้ยสุดยอดพี่ เชฟกระทะสอด
<laughs>
เชฟกระทะสอดด้วยครับ
เออ โอ้ยนี่ตะไคร่นะครับนี่ตะไคร่หายากคักเด้อนี่อยู่สุดาใต้ด้วยดิ
ใหญ่ใหญ่
ตะไคร่เด้อนี่
ตะไคร้หัวใหญ่ใหญ่เนี่ย
โอ้ยพี่น้องดู ป๊าด นี่
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ น้อง โอ้คิดชื่อบอก
บิ๊กครับจ่าบิ๊กครับ
เออจ่าอีก
ฝากฝากส่องน้ำแน่เด้อครับเด้อกลับไปก็ติดตามผมเลยเด้อที่ไปเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวกินนี่แหละ
โอ้ เออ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 เอา
ส่องไอ้จ่าแบงค์
อ่า
Channel ครับฝากไว้แน่เด้อครับผม
อ่า อ่าอ่าฝากไปด้วยเนาะ
ครับผม
อ๋อ
ฝากผ่านช่องพีศิวะไปครับ
เออนั่นแหละครับฝาก
เอฟซี พีศิวะครับ
ฝาก เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนี่ครับฝากไปติดตามน้องแบงค์ครับจ่าแบงค์ Channel เนาะ
ครับพี่
นี่
นี่ครับ
เดี๋ยวก็จะเป็นอะไรครับคอนเทนต์จะเป็นส่วนมากเป็นอะไร
เป็นเฮ็ดกับข้าวครับผมเฮ็ดกับข้าวกินครับ
อ๋อ อืมอืม
แซ่บๆจวดๆครับ
อืมอืมโอเคเฮ็ดแบบบ้านๆแล้วเนาะ
บ้านๆเลยเอ้ย
แซ่บๆอืม
หอมปานยังครับเนี่ย เอ้ยหอมครับ
อืม
ได้ขอบคุณ
ใบใบก็ใหญ่ครับเนี่ยเป็นใบใหญ่
เออ เนี่ยเราปลูกเองเนาะกินปลอดสารพิษครับนี่คือผักปลอดสารพิษเนี่ยของทหารไทยเราครับ
ครับ สุดยอดครับ
นนทั้งนุ่นก็รักยี่สงสัยกำลังรดน้ำอยู่ครับทางด้านหลังผมเนาะ เดี๋ยวจะหันไปให้ดูเนี่ย นี่นู่นเลยครับอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับตรงนี้ก็เป็นแปลงผักอะไรครับจ่ารักตรงนี้
ครับ ดอกชมจันทร์ครับ ดอกไม้เลื้อยชมจันทร์แล้วก็มี
อ๋อ
เอ่อ ถั่วพูครับ
อันนี้อันนี้ดอกชมจันทร์บอก
ดอกชมจันทร์ครับ
ตรงนี้นี่นี่นี่
ถั่วพูขิงแล้วก็มี
พี่น้องเด้อ ดอกกำลังงามๆเลยนี่เลยเนาะเป็นลวกจิ้ม ฝั่งนู้นถั่วพูใช่ไหม
เออถั่วพูครับถั่วพู
อือหือเนี่ยครับจ่ารักกำลังรดน้ำอยู่ครับ
ชมน้ำ
ปลอดสารพิษเนาะ
ปลอดสารพิษครับ
เราปลูกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ออร์แกนิกฟาร์มครับ
ออร์แกนิกฟาร์ม
มีขิงด้วย
นี่ จ่าลักรดน้ำตรงนี้ก็จะเป็นผักขึ้นข้างเนาะครับ
กวางตุ้งด้วย
ผักขึ้นข้างสวยๆนะครับก็จะมี ปลูกอัญชันไว้ด้วยใช่ไหมนี่
อัญชันครับ อัญชันไว้ต้มกินครับ
จ่าลักต้มเองเลยบ่
ต้มเองเลย ต้มแจกเขาด้วย
นี่ครับลักกี้ขี้สงสัยของเรา
เดี๋ยวรดน้ำครับ วันนี้มารดน้ำ
ฮะ
คิดถึงทางบ้านเหมือนกันครับ
ตอนไหนจะมีผลงานครับเนี่ย
อ๋อก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ
อ่า นี่ตรงนี้ไอ้ต้นนี้เขา ถ้าบ้านผมก็เรียกกับกะเพราใหญ่กะเพราไอ้ที่ไว้ไปใส่พวก พัดเพชรพัดอะไรนะครับ เนี่ยอย่างดีเลยอย่างหอมเลยครับเนี่ย
กะเพราควาย
อ่านั่นแหละ บ้านแถวบ้านฉันก็เรียกกะเพรากะเพราใหญ่กะเพรายักษ์แหละ ยี่ลานี่ยี่ลาแล้วก็มีครับนี่อันนี้กำลังปลูกกำลังขึ้นเนาะครับนี่ ดินก็จะเป็นดินผสมพวกเอ่อเศษเศษ ใบไม้ครับที่เขาปรุงนี่ก็จะเป็นเอาใบไอ้ ต้น หูหูกระจง หูกระจงนะครับ มาปรุงดินนี่ครับผสม เพราะว่าอยู่นี่ก็เอาตามวัสดุที่มีแหละครับ พามาดูนะครับพริกนี่ งามงามดอกพริกนี่ นี่ก็ให้กำลังพลที่อยากทำกินหรือว่าก็เก็บไปให้สูตรกรรมได้ครับแล้วก็กำลังพลที่อยากทำกิน ทำอาหาร ทำกินเอง พริกกระดกดกดอก ดินเขาก็ดีดีหรอกเนาะน้องเนาะ
แม่นครับ
ปลูกอะไรก็งามเนาะ
งาม
อืมได้ครบยังได้อะไรมาอีกนะ
เดี๋ยวบักฟักมาพี่
โอ้
บักฟักนี่หน่วยสำเนียครับบักฟักนี่เฮ้ย
อือหืองามงาม
มันไม่มีโอกาสได้ใหญ่กว่านี้
งามๆครับ
มัน
แล้ว
บ่
ไม่มีโอกาสได้ใหญ่ <laughs> นี่แหละทหารไทยเนาะกับคนมันหลายกว่าจำนวนเนาะ
บ่มีโอกาสได้ง่ายครับ แม่นครับ
เออเราก็มาหากินเนาะแต่ว่าลูกขนาดนี้แหละมันอ่อนดี
แม่นครับ พอดีเลยพี่นี่ใส่ต้มไก่
อืม อืมพอดีเวลาไปแกงเนาะ
ไก่ครึ่งตัวพอดีแล้ว
อืมอืมอืม โอเคโอเค
ปลาแดกก็หอมๆใส่ปลาแดก
เดี๋ยวไปชิมเด้อเดี๋ยวไปชิมเด้อ
โอเคพี่
อืม
ฝากติดตามนะครับ
อ่ะ ฝากช่องเลยนะครับเนี่ยครับน้องก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับ หาอยู่หากินไป
หาอยู่ให้
วันๆอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกเราว่าไอ้ สวนเกษตรพอเพียงของเรานี่มีผักอะไรบ้าง วันนี้นะแดดมันร้อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้แดดมันร้อน ร้อนมากเลยแบบ ผมจะอธิบายยังไงล่ะว่า มันร้อนจนแบบ เนาะเหมือนไทยอยู่ที่ไทยร้อนเลย เนี่ยมันร้อนที่นี่กับพวกพริกพวกผักอะไรมันก็ ค่อนข้างจะเหี่ยวนิดนึงครับนี่ผมก็มาถ่ายตอนเย็นเพราะว่าเช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานทำการนะครับเนาะ เอ่อเย็นมาเลิกงานก็ได้แวะมาถ่ายให้ พี่ พี่พี่ พี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ได้ดูเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องคนไหน บางทีก็อาจจะอยากรู้ครับว่าเราได้ผักกันไหนกินเราก็ได้รับที่เขาส่งมาพร้อมแล้วก็ มีที่ นี่แหละครับปลูกไว้กินเองด้วยครับ เป็นแบบปลูกไว้ให้เผยแพร่ให้คนที่เขาสนใจคนต่างประเทศที่เขาสนใจเขาเข้ามาดูครับวิธีการทำของเรา อันนี้ก็จะเป็นพริกอันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะจ่าลัก ฮะ สกอตเบนเนตสกอตเบนเนตนี่ครับพริกสกอตเบนเนตอันนี้ลูกเขียวๆนะครับนี่แต่ว่า เพชร เพชรคักๆเลยครับนี่เดี๋ยวสุกมาก็สีแดงสวยเลยเด้ นี่สกอตเบนเนตเดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกแดงๆให้ดูกันนะผม นี่นี่นี่อันนี้อันนี้เริ่มออกสมๆแล้ว ถ้าสุกนี่จะแดงสวยเลยครับ แต่ว่า สีสีน่ะไม่ไม่สมกับรสเลยครับ สีน่ะสวยๆ แต่ว่ารสชาตินี่โอ้โหแสบสันเลยเด้นี่ เผ็ดบักคัก เผ็ดไม่คือพริกบ้านเองหรอก นี่ครับ อันนี้พริกนะ ต้นมันก็จะ เหี่ยวนิดนึงเนาะ นี่แล้วเราก็จะมีมะละกอครับมะละกอมะละกอ กำลัง ปลูกมากับ เหมือนกันครับ ใหญ่ไม่ทันดอก <laughs> อยู่นี่มันร้อนนะครับเนาะช่วงหน้าแล้งผักก็จะไม่ค่อยงามไม่เหมือนช่วงหน้าหนาวไอ้ผักสวยเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาครับ อืมโหระพา อืม ก็จะไว้ ใส่ต้มใส่อะไรเนี่ยนะครับใส่ต้มใส่พัด พัดชาพัดไหลนะครับเนาะ อืม เกาลงเกาเหลาอย่างเงี้ยครับ มีทำให้กินนี่ก็แปลงโหระพาครับดูเด้อ ดูไปกว้างๆแล้วก็มีแปลงหลายแปลงครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นผัก ที่เป็น เครื่องเคียงครับอุปกรณ์ไว้ นี่แหละครับไว้โอ้ยไม่ใช่อุปกรณ์ดิเนาะ <laughs> ก็จะเป็นผักที่ไว้ใส่ เหมือนเป็นเครื่องปรุงนะครับ นี่ นี่กะเพราครับนี่กะเพราเราก็งามๆเรามีหลายแปลงครับมีเอ่อที่ผมดูด้วยตาเนี่ยเนาะพื้นที่กว้างๆเนี่ยก็จะมีหกแปลงอืม อ่าหกแปลงสวยๆเลยครับ อืม เราก็จะปลูกเป็นแปลงเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้แหละครับ นี่ก็คือสวนเกษตรพอเพียงของเรา ที่ซูดานใต้ เอ่อก็จะมีเอ่อกำลังพลส่วนหนึ่งครับที่ แบ่งมาเป็นผู้จัดการ เฮ้ยไม่ใช่ผู้จัดการแนว เอ่อเป็นผู้ดูแลนะครับคอยปลูกคอยรดน้ำคอยพรวนดินนะครับก็จะมีแบ่งเป็นชุดเป็นส่วนมานี่อันนี้แถบนี้ก็จะเป็นกะเพราทั้งหมดเลยครับนี่ แถบนี้ โอ้แถบนู้นก็โหระพาครับนี่อ่ะ ให้ดูภาพโดยรอบรวมๆ นี่แหละครับ สวยไหมสวยไหมพี่น้อง ผมว่าสวยดิ ก็คือว่า มัน มันแล้งอะครับแล้วก็ดินเขาค่อนข้างจะเป็นลักษณะเนี่ยผมให้ดูก็ได้เนี่ย เนี่ยดินจะเป็นแบบดินลูกรังเลยครับพื้นที่ดินแถวเนี่ยลูกรังที่นี่ดินที่เรามาปลูกนี่ก็คือดินเราผสม ผสม จากวัสดุที่ วัสดุที่หาได้จะเขาเรียกวัสดุหรือวัตถุดิบนะเนาะ พวกดินแล้วก็พวกแกพวกมูลสัตว์เนาะครับเนาะแล้วก็ พวกเศษใบไม้เศษยาอะไรอย่างเงี้ยครับ พอผสมแล้วเขาก็จะเอามา วางมายกเป็นแปลงครับ เนี่ย ฮะ นี่ครับก็แบ่งเป็นร่องเป็นช่องสวยๆครับ แต่ว่า เนี่ยแปลงพวกนี้เนี่ยเอ่อแปลงพวกนี้ที่มันโล่งๆอย่างนี้ก็คือ ผักเราเก็บเกี่ยวแล้วเนาะครับเนี่ย ตอนแรกมันก็จะมีเป็นกวางตุ้งครับผักบุ้งเนี่ยกวางตุ้งผักบุ้งงามๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่า เขาเก็บกินไปแล้วนี่กำลังปลูกใหม่อยู่ครับเนี่ย อันนี้ผักบุ้งกำลังขึ้น พฤษภานะครับนี่ กำลังเพิ่งจะเริ่มมีฝน นี่ก็มีคนมาเยี่ยมอีกแล้วครับพี่นันครับสวัสดีครับ
โอ้สิมาหลักของมันยังมีคนอยู่อยู่เนาะ
<laughs> พี่จะลักอะไร มาให้สัมภาษณ์ก่อนดูพี่จะมาลักอะไรนี่
ว่าจะมาหาหลักดอกแค่เขา
โอ้ลักดอกแคนี่โอ้นะเอาเอาไปเก็บเอา
แม่
เอาไปเก็บไปลักโลดจะทำท่าไม่เห็นดอก
ไม่มีคนเขาแอบมาแล้วนะเนี่ย เห็นพี่อยู่ป่ะ
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็นพี่
ไม่เห็นโอเค
โอ้ย ไม่มีหลักฐานดอกพี่เก็บไปเลยไม่มีใครรู้ดอก นี่ ไม่มีใครรู้เหมือนกัน นี่ครับพี่นันก็มาหาผักไปทำอะไรกินพี่
ว่าจะนึ่งปลา
โอ้นี่ดอกมันออกดอกไม่ทันนะครับ ดอกแคก็พอได้ต้มได้ใส่กระหนึ่งปลาเนาะ
แม่นแม่นว่าจะนึ่งปลา
อือ เอาเอาเอาเก็บตามสบายเลยพี่เอา
ครับบ่เห็นเนาะ
ต้องไปรบกวนนะไม่เห็นดอกไม่เห็นไม่เห็นไม่มีหลักฐาน <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่ด้านนอกครับพื้นที่ด้านนอกอันนี้ก็ เป็นด้านในสวนเนาะ จะมีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูพื้นที่ด้านนอกกัน ไป เร็วๆเลย อีกไป สวยๆ อืมนี่จารักรดน้ำอยู่ครับไร่รดน้ำ จารักอันนี้ที่ปลูกข้างหลัง
ครับ
น้ำเต้าอืม
โอ้แมงกิน ใช้ยาพริกฉีดอยู่เนี่ย
ก็ ก็คือว่าเราปลูกแบบปลอดสารพิษเนาะ ไอ
ใช้ยาพิษฉีดทุกเช้าเนี่ยมันยังไม่ตาย
อันนี้ใช้ใช้อะไรฉีดครับเวลากันแมงกัน
น้ำหมักพริกครับ น้ำหมักพริก
น้ำน้ำหมักพริก
ครับ
อ๋ออันนี้เราก็มี
น้ำหมักพริกกับน้ำหมักยาใบยาสูบครับ
อ
ฉีดืตอนเช้า
ม อืมอืมอืม
แมลงมันเป็นแมลงเต่าทองอ่ะ มัน มันมากินอ่ะ
อืมอืมอืม คือเราก็ปลูกแบบปลอดสารพิษเนาะ
ครับ
เนี่ยอ่า
เต้าน้ำเต้าลูกกลม
นี่ดู มีปลูกดอกไม้ประดับด้วยนะครับนี่ ปลูกดอกไม้ประดับมันก็ช่วยช่วยบังแดดบังอะไรให้คนต้นไม้อะไรเนาะ
บางแดด ดอกไม้มันเกิดมาแล้วก็ไม่อยากสอนนะ
เออ เออ
สวยดี เอาไว้ก่อน
อืมอืม สวยสวยสวยดอกไม้กำลังสวยเลยครับ น้องครับ เพื่อนๆครับนี่ นี่ดอกไม้เด้อ เดี๋ยวผมพามาดูด้านนอก นะครับ อุ้ย มีดอกไม้ด้วยให้ดู สบายตาให้สวย
วันพระเนาะ
อืม
วันพระมีคนเก็บ
นี่ก็เป็นทั้งนี้ก็เป็นมะม่วง แล้วก็มะนาวนะครับนี่อันนี้ก็มะนาว นี่มะนาวแต่ว่าลูกนี่ออกไม่ทันนะครับ <laughs> ลูกนี่ออกไม่ทันหรอก มันนงมะนาวนี่ลูกยังไม่ทันอันนั้นดอกนี่ โอ้ เก็บไปตำส้มตำหมด อืมออกไม่ทันนะครับ นี่ตรงป้ายเศรษฐกิจ อืมนี่ อันนี้ขนาดตรงป้ายนะครับนี่ นี่ป้ายสืบสานรักษาต่อยอด อืม ขนาดตรงป้ายยังป้ายดอกไม้นี่ก็ไม่ได้ปลูกแต่ดอกไม้นะครับนี่มีขนาดสวยๆนี่กำลังรดน้ำอยู่เลยครับ น้ำนี่เราก็ไปเป็นน้ำที่เรา ไปเอามาจากที่เขาดูดส่งให้อยู่ใน ยู เอ็น นี่แหละครับ เป็นน้ำที่ดูดมาจากแม่น้ำนายครับนี่ เนี่ยแดดมันร้อนหลายครับอากาศมันร้อน เห็นไหมนี่ขนาดดอกไม้ยังเหี่ยวเลยครับนี่ เหี่ยวแบบมันกัด ร้อนคักนะครับ อยู่นี่ เนาะแต่ว่าก็ยังปลูกผักได้กินนี่ดอกนี่ อันนี้ผักขมสีนี่ สวยๆเลยนี่ เออ สีสวยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูแปลงนี่ อันนี้แปลงผักชีครับกำลังขึ้นเนี่ยนี่แปลงยกก็จะเป็นดินปุ๋ยมักทั้งหมดเลยครับนี่ ดินปุ๋ยมัก นี่นะครับ ผักชีกำลังงอกสวยๆเลยครับ จ่าลักทำการรดน้ำเรียบร้อยแล้วกำลังชุ่มชื่นกำลังฟื้นตัวครับ ตากแดดหลาย เนี่ยใบใบพวกนี้ก็จะเป็นเนี่ยใบหูกระจงครับ ที่เราเก็บกวาดมาเราก็ไม่ได้ทิ้งเนาะครับเนาะ เราก็ เก็บรวมๆมา นี่แหละ พอได้ปลูก พอได้มาเป็นปุ๋ยครับ มามักเป็นปุ๋ยใช้เองครับ นี่ ผักชีนะครับนี่ผักชี แต่ถ้าขาวๆนะแม่ชี <laughs> สี จากไหนดอก <laughs> ฮะไปดูต่อครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอ่าอันต่อไป อ้าว นี่เหมือนเจอใครก็ไม่รู้นี่
เก็บผักกินน้ำปนพี่
<laughs> เอ้ยมานี่นี่มาเจอโจรอีกแล้วครับนี่โจรนี่
จ่าศิวะครับจ่าศิวะ
หมอโอเล่สวัสดีครับสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับพี่
ซีทุกคนครับ
สวัสดีครับเอฟ ซีสวัสดีครับ
โอ้ยนี่
เอฟ ซี ครับ ได้ผักงามๆครับพี่น้องไปครับกันแล้ว
หมอโอเล่หาเก็บผักครับ สำนี่ก็ยังได้เนาะ นี่ เจอโอเล่ครับ ทีมงานด้วยกันครับอยู่ไม่ไกลกันหรอก
ไปกินไอ้บนปลาดุกพี่
บ่ปนปลาดุกบ่ได้ปลาดุกมาแต่เส
ยกเอาอยู่สะพาน
โอ้โอ้โหสุดยอด เอาเอาเดี๋ยวนี่ พาพี่น้องดูต้นมะเขือจังไงกัน ครับนี่ มะเขือก็มีนะครับนี่แต่ว่ากำลังออกดอกเลยครับ สวยๆอืม อืม ดกดกเลยครับ เราปลูกแบบ นี่นะครับปลูกแบบธรรมชาติ ดินกับดินปุ๋ยกับปุ๋ยหมักเราเองครับ อืม ดู ลูกนี่ดกด้วยครับแต่ว่ากับ ทหารไทยเราเขาก็ให้มาเก็บกินนะครับเขาปลูกไว้ให้กำลังพลเรามาเก็บกินก็ใครอยากกินผักกินอะไรก็อาจจะ นั่นแหละ พากันมาเก็บไปนิดๆหน่อยๆพอได้กิน แล้วคาบแล้วเวลาหนึ่งนี่ ดกครับ ดกดกเต็มเลย แต่ว่าก็จะไม่ค่อยมีลูกดอกเด้อ เพราะว่ามาเก็บลูกก็จะมีอ่อนๆถ้าลูกพอดีพอดีกินเขาก็จะ มาเก็บไปเบิ่งนะครับ มะเขือมะเขือนุ่น ตรงนุ่นก็ เห็นถั่วนั่งถ้าบ้านผมเรียกถั่วนั่งนะไอ้ถั่วแบบตั้งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ มีฟักแต่ว่ากัน เขาก็มาเก็บไปตำไป กินกันเบิ่งแล้วครับเนี่ย จะเริ่มจะทิ้งต้นแล้วครับ น่าจะต้องรอรุ่นใหม่แล้วนี่น่าจะต้องเริ่มปลูกใหม่แล้วครับ ฮะ นุ่นมะรุมก็มีนะครับ แต่มะรุมนี่ก็ในสุดานมีครับผมไปในตามพื้นที่เห็นหลายอยู่ครับ อืมดูลูกอันนี้อันนี้ลูกแก่หมดแล้ว ว่ามะรุมมันจะออกลูกช่วง เดือนไหนนะ เอ่อนี่แหละช่วง มิถุนากรกฎา นี่แหละจะเป็นลูกพี่สวัสดีครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยได้ดอกสวยแต่พี่ ไหนพี่ไปเอาจากไหนต้นนั้นมันดอกขาวคือไปได้ดอกแดงมา
เออยังว่าอยู่มันก็ได้ดอกแดงมา
<laughs> พี่พี่ไปเก็บดอกขาวไปย้อมดอกแดงมานี่ดูพี่นันแกไปอะไรไปส่องให้ดูดอกขาวอะไรดอกแดงตัวกันดอก
แม่นแม่นแม่น
<laughs> เอา มาลุม เดี๋ยวฟ้ามาดูมาลุมต่อครับมาลุมก็จะมีหลายต้นอยู่ครับเป็นสิบต้นเลยครับ อยู่ นอกๆก็ตามหมู่บ้านชาวบ้านก็จะมีมะรุมมีพวก สะเดาขี้เล็กนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่เห็นเขากินหรอกโดยเฉพาะสะเดาก็ขี้เล็กนี่ครับ ผมไปเก็บเขายังงงเลยว่าเก็บไปทำอะไรอ่ะ เขายังพากันงงอยู่เก็บไปทำอะไรกันก็เราก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งเนาะครับเนาะ ผมก็จะอธิบายว่าผมจะเอาไปต้ม ไอ้ให้มันเปื่อยๆแล้วก็แกงก็จะผมก็จะพูดยังไง นี่ตรงนี้ก็จะมีผักไซเลยนะครับ อืมนี่ ผักไซเราก็ปลูกไว้ครับเพราะว่าเวลา ทหารไทยเราอยู่นี่ก็ส่วนมากทหารอีสานก็เอาไปอ่อม เมื่อกี้น้องมันก็ว่าเขาก็มาเก็บลูกไปกินแล้วครับลูกผักไซนี่นี่ นี่มะระขี้นกวาย ยังแซ่บด้วยนี่ผมก็ยังชอบกินด้วยนี่ถ้าได้ปนปลาทูเนาะหุ้ยแซ่บหลาย <laughs> อ่ะ เอานี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับก็พอได้มาพา พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เนาะครับได้รับชมอ่านี่แหละครับ สวนเกษตรของทหารไทยเรา ปลูกไว้กินเองครับหนุนริมรั้วก็จะมีมะนงมะนาวกล้วยนะครับ กล้วยมะละกอมะม่วงนะครับ พอได้อยู่ได้กินได้มีผักกินนะครับเพราะว่าถ้าผักที่เขาส่งมาก็จะเป็นพวก แบบ กะหล่ำปลีผักกาดขาวนะครับแล้วก็เป็น เอ่อผักถั่วกระป๋องอะไรเงี้ยครับมันก็ มีแค่นั้นครับแต่ พวก ข่าตะไคร้ ใบโหระพาแมงลักอะไรอย่างนี้เขาไม่มีมาให้นะครับเนี่ยเราก็ต้องปลูกเองเนี่ย ก็ได้ปลูกพวกนี้แหละครับเป็น ใส่กับข้าวอย่างน้อยมันมีพวกนี้มันก็เหมือนอย่างเราผัดกะเพราเราต้มเราแกงมันกัน มันก็ไม่อร่อยหรอกเนาะ <laughs> ต้มแกงไปหรือว่าผัดนี่ใส่ใบกะเพราไม่มีมันก็ไม่อร่อยเนี่ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ยังไงก็ฝาก ชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ วันนี้จ่าศิวะก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ